สาระของฟรี limited ซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลย แจกก็ตามนี้เลยนะทุกคน ซึ่งก่อนที่ไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะทุกคน ก่อนแรกเลยให้ทุกคนเข้ามาไหนมาก่อนเลยนะทุกคน เข้ามาแบบนี้มาเลย พอทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมทุกคน ซึ่งมันจะเป็นแบบใหม่นะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องใช้เพชรตามนี้นะทุกคน เพื่อจะสามารถรับของฟรีได้นะทุกคน ซึ่งเราจะบอกว่า map ใหม่นี้มีการ ได้เพชรแค่2วิธีเราไม่แน่ใจว่ามันมี2วิธีหรือเปล่าคือการอยู่ใน map นี้นะทุกคนตามเวลาที่เขากำหนดไว้ให้ให้ทุกคนมากดตรงนี้ก่อนเลย และให้ทุกคนทำการยื้อเวลาตามที่เขากำหนดไว้ให้ตรงนี้เลยนะทุกคน ถ้ามันขึ้นเคลมแบบนี้ให้ทุกคนทำการกดเคลมได้เลยนะทุกคน และทุกคนก็จะได้เพชรมาเลย ส่วนวิธีต่อไปนั่นก็คือการเก็บตาม map นะทุกคน ให้ทุกคนทำการหาได้เลยว่าเพชรมันอยู่ตรงไหนนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนอยากเจอเพชรให้ทุกคนทำการไปเก็บได้เลยนะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น obby นะทุกคนไม่จำเป็นต้อง กระโดดเล่น obby นะทุกคนบินไปเลยแบบนี้เลยนะทุกคนให้ทุกคนแบบทำการกดไม้กวาดแล้วก็บินไปเลยนะ เก็บเพชรได้เลย นี่เลยนะทุกคนทำการเก็บเพชรนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน ซึ่งเราจะบอกเลยว่า เราไม่ค่อยแนะนำอะทุกคนมันแบบช้าทุกคน ซึ่งถ้าสำหรับใครที่ เก็บเพชรตามที่เขาเนี่ยกำหนดไว้ให้แล้วเนี่ยให้ทุกคนทำการ reset ตัวแล้วก็มาตรงนี้นะทุกคน มาตรงที่มันมีชุดอันนี้นะทุกคนชุดเอลฟาบานะทุกคนกดตรงนี้เลย View UGC หรือดู UGC นะทุกคนและให้ทุกคนทำการเลือกหาของฟรีอันนี้นะทุกคน และให้ทุกคนทำการกดซื้อได้เลยนะทุกคน และหลังจากนั้นให้ทุกคนทำการรอแป๊บนึงนะทุกคนรอจนกว่าหน้าต่างนี้มันจะขึ้นมานะทุกคนและให้ทุกคนทำการกดตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเพื่อทำการรับของฟรีนะทุกคนโอเคก็เสร็จก็ต้องขอลาไปก่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลยใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดก็สามารถกดตรง CC หรือ C2 ได้เลยนะทุกคนเพื่อเปิดซ้ำนะ